รีวิวกล้อง Wi-Fi แบบ Wireless นะคะ ตัวนี้ความละเอียด 3 ล้านพิกเซล ตัวนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันการใช้งานของน้องนะคะ มี Smart Full Color Night Vision Human Detecting นะคะ Water Room Wi-Fi Double นะคะ แล้วก็มี Motion Active Spotlight มีระบบ Cloud แล้วก็ Wireless นะคะ มี DC 12V เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยค่ะ แกะกล่องออกมา body น้องจะเป็น body พลาสติกนะคะ เกรด A หน้าตาน้องก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ อุปกรณ์ที่ได้มากับกล่องนะคะ ก็จะมีคู่มือแล้วก็มีตัวอะแดปเตอร์ของน้องก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นหัวกลม 2 pin เป็นสายที่ต่อกับตัวอะแดปเตอร์เลย หน้าตาอะแดปเตอร์จะเป็นแบบนี้ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นคู่มือนะคะ มีน็อต แล้วก็มี template แล้วก็มีตัวนี้จะเป็นตัวที่ใส่กับตัวสายแลนค่ะ ส่วน body น้องไปดูกันเลยค่ะ กล้องตัวนี้ก็สามารถที่จะติดภายนอกได้นะคะ หน้าตา body น้องจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ภายในข้างหน้าก็จะมีหลอด LED ด้วยค่ะ สามารถที่จะมีคำสั่งปิดเปิดไฟข้างหน้าในหลอด LED แบบนี้นะคะ body ด้านข้าง ส่วนมุมนี้นะคะจะเป็นปุ่มที่ใส่สำหรับ Micro SD card นะคะ ซึ่งรองรับได้ถึง 512 GB ค่ะ แต่เราต้องขันน็อตตัวนี้ออกมาเพื่อที่จะเอา Memory ใส่ตรงปุ่มนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ไปขันน็อตออกดูข้างในกันเลยค่ะ วิธีการที่เราจะเอา Micro SD ใส่เข้าไปนะคะ ก็มันจะมีน็อตอยู่สองฝั่งนะคะ แล้วก็ขันออกมาทั้งสองฝั่งเลย เปิดออกมาภายในก็จะมีปุ่ม Reset นะคะ แล้วก็ปุ่มที่ใส่ Micro SD card ส่วนสายที่เดินสายแลนนะคะ ก็มีสาย LAN support แบบนี้เนาะ ในกรณีที่สายสัญญาณ Wi-Fi ไม่ถึง เราก็จะสามารถเดินสายแลนได้ค่ะ ส่วน body ด้านข้างนะคะ ก็จะมีเสา wireless ขึ้นแบบนี้ เป็นเสาที่ใช้รับส่งสัญญาณ Wi-Fi นะคะ ด้านหน้า แล้วก็ด้านท้ายตัวกล้องค่ะ ดีไซน์งานออกมาตัวเล็กกระทัดรัด ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น Memory Micro SD card นะคะ ที่เราจะใส่ รองรับได้ตั้งแต่ 32 จิกจนถึง 512 จิกะไบต์ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบรนด์ของเขาเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใส่กันเลยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น Micro SD card นะคะ ให้นำด้านสีทองนะคะ หงายขึ้นข้างบนแล้วก็เอามือจิ้มเข้าไปในช่องนี้นะคะ จะเป็นการใส่ Memory Card ค่ะ หรือในกรณีที่เราเชื่อมต่อกับตัวเครื่องบันทึกเราก็ไม่ต้องใส่นะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ อันนี้เป็นขั้นตอนการใส่ Micro SD card นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็เอาฝาครอบมาปิด แล้วก็ยึดน็อตลงไปแบบนี้ให้เรียบร้อยค่ะ ตัว micro SD card ก็จะอยู่ภายในตัวกล้องนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวอย่างภาพของกล้องนะคะ ที่ต่อผ่านเครื่องบันทึก 4 Channel ของ Hikvision ค่ะ ภาพที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ พอเราปิดไฟมืดสนิทลำแสงการทำงานของหลอด LED ก็จะได้เป็นมุมมองแบบนี้ อันนี้คือหลอด LED เขาทำงานนะคะ ภาพที่ได้ก็จะเป็นภาพสีแบบนี้ เดี๋ยวเราไปดูลักษณะการทำงานของหลอด LED ค่ะ นี่จะเป็นการทำงานของน้องนะคะ ในกรณีที่แสงพอ แสงตัวนี้ก็จะปิดตัวไปค่ะ ส่วนในที่มืดสนิทก็จะเป็นภาพขาวดำแบบนี้ค่ะ ในกรณีที่เราไม่เปิดหลอด LED ค่ะ